Journey The Series แก๊งเฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย Presented by Toyota สนับสนุนโดย GM Magazine
ขึ้นเกียร์นี่ใช่ไหม ไปเลย
นั่นแหละ เอา
เอา จับดีๆนะกอไปแล้ว
ไป เอาโอ้ยโอ้ย ไปแกนอนเลยไปแกนอนเลย
ไปนั่นเลย มันดูดแม่คนตรงนี้ โอเคไหมข้างหลัง ได้แล้วได้แล้ว เต็มที่เต็มที่
นี่อย่าทำค้าง นี่สวยเนี่ยครับมันสวยถ้าว่า
อะไรเนี่ย
ไปติดเดือน ติดเดือน11เดือน12แล้วมันจะดอกมันจะแดง ไอ้นี่มันดอกมันยังเขียว
อ๋อ
ครับมันจะดอกมันลาย
มันเป็นดอกไม้อะ
เป็นดอกไม้ที่กอกนี้แหละเพราะว่าผมพานักท่องเที่ยว ไปเที่ยวผมจะพาไปดูหยดน้ำหยาดน้ำค้างนี่แหละเขาชอบดู
ชื่อหยาดน้ำค้าง
ครับ หยาดน้ำค้างครับ
อ๋อท่านดูเป็นดอกไม้ไม่มีพิษภัยเลยนะ
ครับไม่มีอะไรเพราะว่ากินแมลงด้วยนี่เพราะว่าแมลงผ่านนี่ไม่ได้
เฮ้ยมันกินแมลงเหรอ
กินแมลงนี่แมลงผ่านไม่ได้พวกมดพวกอะไรผ่านไปมันจะตายอยู่ในนี้แหละเนี่ยนะขนมันเห็นไหม
แล้วมันเกิดขึ้นมาได้ไงลุง
มัน ผมก็ไม่รู้มันทราบอย่างไงมันถึงหน้ามันจะขึ้นที่เกาะนี้แหละมันขึ้นมา
มันขึ้นเยอะเลย
มันขึ้นเยอะเป็นพืชเลยนะครับ
ตรงนี้ไงตรงนี้ก็มี
เนี่ยเป็นพืชเลยตรงนี้มันยังน้อยดูตรงนู้นน้ำมันท่วมหมดแล้ว
แล้วมันโตสุดได้ขนาดไหนอะครับ
มาตัวสุดตัวดิตอนนี้แหละครับ
ประมาณนี้
ดอกมันนะครับ
อ๋อ
ประมาณเหรียญบาทอะ
ละเหรียญบาทได้
ประมาณเหรียญนึง
เนี่ยลุงถ่ายไว้หลายรูปกันเลย
กินแมลงด้วย
กินแมลงที่นี่นี่มันเขียวมันยังเก็บไว้ก็ยังสวย
แล้วมัน เรากินได้ไหม
ไม่ได้ กินไม่ได้
<laughs> ผมหิวอะ หิวเดี๋ยวกลับไปกินโรงแรมอะ
ไป
ครับ
ดูนี่ ดูนี่ มีนางแมวด้วย โอ้ลุงครับที่นี่ที่ไหนเนี่ยสวยมาก
ที่ทุ่งเสม็ดแคะนะครับ ตรงนี้มี ไอ้สอนธนู มีไอ้กระเพาะปลา มีไอ้ขี้ผึ้งมีนะ
โอ้หิวพอดีเลยกระเพาะปลามีด้วยอ่ะ
กระเพาะปลามีด้วยครับกระเพาะปลานี่เขาเรียกกระเพาะปลาถ้าว่าเรียกทำตามบ้านก็เรียกรังมดนั่นนะมดเยอะนะที่ไปถูนะมดเยอะ
เอาละเขาเรียกรังมดเลยเพราะมดมันเยอะ
รังมดครับเพราะมดมันเยอะ
อ๋อมันไม่ใช่ของกินนะ
ไม่ใช่ของกินเพราะมันเป็นกล้วย
อ๋อแล้วนั่นข้างๆคืออะไรพี่เต้ย
ข้างๆกันเป็น ไอ้ขี้ผึ้งครับนะเขาเรียกขี้ผึ้งข้างๆนี้
ขี้ผึ้งนี่ทำอะไรอะลุง
ไอ้เป็นดอกไม้เป็นดอกไม้ดอกขาว
อ๋อดอกไม้สวย
กินได้ไหมครับกินไม่ได้
ครับดอกไม้สวย กินไม่ได้
อันนี้ก็กินตลอดเลย
นั่น ครับมาเริ่ม
หิวใช่ไหมเนี่ย
หิวแล้ว
ออกดอกแล้วครับนั่นนะเริ่มออกดอกแล้ว
อ๋อ
ตรงนี้คือได้เฉพาะหน้าฝนเท่านั้นเราถึงได้มาลุยอย่างนี้
นี่หน้าฝนอย่างเดียวครับเพราะว่าติดหน้าแล้งน้ำจะแห้งหมดเลยครับตรงนี้
หุย โอ้ยนี่แสดงว่าเราก็ได้ unseen ดิเป็น
โชคดีมากเลยเนี่ย
unseen ที่เกิดตามธรรมชาติ
ใช่
ครับ
แสดงว่าคนที่มาหน้าร้อนก็จะไม่ได้เจออะไรอย่างนี้ใช่ไหม คุณแนทก็คงไม่เจอใช่ไหม
ใช่
โอเค
<laughs>
แสดงว่าคนที่มาเที่ยวหน้าฝนก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งบอกว่าที่สำคัญที่เนี่ยมีหอยขมด้วย
หอยขมด้วยนี่ในน้ำนี่มีหอยขมครับหอยขม
ผมถามมาแล้ว คุยเมื่อกี้ระหว่างทางโอ้โห หอยขมนี่ทำแกงอร่อย
อร่อยจุ๊บเขาเรียกหอยจุ๊บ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 
ไปจุ๊บจุ๊บ
หอยจุ๊บหอยจุ๊บ
หอยจุ๊บ หอยจุ๊บ
จะต่างกับหอยจุ๊บแจงหอยจุ๊บแจงอยู่ในเล
หอยจุ๊บแจงกันในเลยแต่หอยขมอยู่ที่นี่น้ำ
เอ้ยอยู่ในทะเล ที่แอ่งน้ำน้ำจืดหรืออะไรตรงเนี้ยเป็นแอ่ง
แอ่งน้ำจืดถ้าว่านั้นชาวบ้านจะหาเห็ดเสม็ดตามนี้แหละครับหาตามนี้แหละเพราะรายได้ของชาวบ้านปีนึงก็10,000
อ๋อ
20,000ก็ได้เห็ดเม็ดตามนี้แหละครับเห็ดเสม็ด
เห็ดเสม็ด
รายได้ของชาวบ้านที่นี่หลักๆเลยเป็นหมื่นเลยคือเห็ดเสม็ดที่นี่
เห็ดเสม็ด ครับรายได้ที่รายบ้านที่นี้ครับเป็นหมื่น นี่ลงเทพเอาไม่ทันเพราะน้ำมันท่วมลงเทพได้ขาย สองทีได้3,000 กว่าบาทเพราะว่าน้ำมันท่วมหมด
<laughs> เห็ดเสม็ดนี่ภาษาใต้เขาเรียกไงเห็ดเม็ด
เห็ดเม็ด
เห็ดเม็ดเลย
เห็ดเม็ดเห็ดโผ
เห็ดเพาะเห็ดเพาะเห็ดเพาะ
เห็ดเพาะ
อ๋อเห็ดเพาะ
รสชาติเป็นไงครับรสชาติ
อุ้ยรสชาติอร่อยพอด้วย
โทรศัพท์เมียโทรตามหมดนั่น
อุ้ย
<laughs>
ไม่รู้
สาวมีสาว
ถ่ายรูปไปให้แนทก่อนเร็ว
มีสาวถ่ายแล้วเนี่ยถ่ายไปเยอะแล้ว
ฮัลโหล ฮัลโหล อ๋อโยดอุ้ย
โอ้ โยน
ฮะ อ๋อ นี่ถ่ายอยู่แก่2-3 เมตรเลย
เออ
อยากแคบนะ
ใช่ไหมเล่า
นี่ลุยน้ำอยู่
อยู่กลางน้ำดิ
กำลังลุกแล้วนี่
<laughs>
กำลังลุยน้ำใหญ่แล้ว
เออ ลุยยับเลย
ไม่ต้องห่วงเลย
ไม่ต้องห่วงเลยจมแน่นอน คุยกับเมียมันต้องคุยอย่างงี้เชื่อผมสไตล์มันต้อง
ครับครับครับ
เคยไหม
เราก็ไปทานข้าวกันก่อนดีกว่ามึงต้องไปบ้านลุงเทพกัน
อ๋อ ระวังนะ
ครับ
อยู่นี่ต้องห้ามกลัวเปียะนะ
นั่นไง
อยู่ที่นี่ต้องห้ามกลัว เอาไป
ไป
เฮ้ย
มาเที่ยว
จะพาผมไปไหนเนี่ย
พามาเที่ยว แหล่กล้วยไม้
แลกล้วยไม้ไหนกล้วยไม้ลุง
ครับนี่กล้วยไม้นี่ครับเนี่ยกล้วยไม้
มาดูกล้วยไม้
โอ้
โห
นี่ สวยนี่เป็นเขาเรียกว่าดอนมาลีเป็นลูกพันธุ์ผสม ถ้าว่าของแท้ที่เกาะนี่เขาเรียกมังกรคาบแก้วดู
ของแท้ที่นี่คือมังกรคาบแก้ว
ครับ
นี่คือพันธุ์เฉพาะที่นี่
อืม
พันธุ์ที่ชอบกินนี้
อืม
โอ้นี่สวยนะเนี่ย
อันนี้ลูกผสมแล้ว
อ๋อแต่มันก็จะอ๋อเป็นนี่เป็นลูกผสมมันเลยหลงมาหน่อย
ครับลูกผสม
วันนี้ถือได้เนี่ยโชคดียังได้เห็นนะเนี่ย
อืม
โอ้ภาพสวยมาก
ลุง หิวแล้วอ่ะมีอะไรกินหรือเปล่าลุง
พาไป ครับงั้นก็ไปทานข้าวที่บ้านลุง
ได้ได้ได้
อ่ะไปกินข้าวกันนะกันหิวเนี่ยไม่ไหว
ครับมาเลย หิวแล้วไม่ไหวแล้วกินข้าวกันก่อน เอาลุงกินตามสบายนะครับกินก็กินสบายลุงจะไป ไปธุระที่บ้านครับ
ได้ครับ
ได้ครับขอบคุณครับลุง
ได้ครับขอบคุณครับโอ้รบกวนเยอะเลยสนุกมาก
ขอบคุณครับ ดีครับครับครับ ดีครับทานได้เลยครับ
ได้เดี๋ยวอีกทีนะเดี๋ยวกินก่อนแป๊บนึง
กินก่อน
ให้กินข้าวก่อนเลย
อืม
ข้าวน่ากินมากเลยเนี่ย เอ็ดเพาะเอ็ดเพาะ
เออนี่นนท์เดี๋ยวคืนนี้พี่จะพาไปดูพระเอกของที่นี่กัน
ฮะ เฮ้ยพระเอกที่นี่ไม่ใช่พี่เหรอเนี่ยแล้วใครล่ะครับผม
อ้าว พระเอกที่นี่ไม่ใช่พี่หรอก เดี๋ยวต้องรอดูคืนนี้พี่จะพาไปดูพระเอกตัวจริง รอดูเลย
พูดงี้นี่ชักอยากจะรู้นะเนี่ยใครมันจะเป็นพระเอกที่นี่ใครกันมันจะหล่อมากกว่าพี่ชายผมแล้วเนี่ย เฮ้ย มีอะไรแบบ บอกไม่หมดเสมอเลยฮะ
Journey The Series แก๊งแฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย Presented by Toyota.